สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Toyota Vios ครับผม Toyota Vios สีดำครับ ตัวนี้เป็นตัว E เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้า กระจกมองข้างไฟฟ้าครับ คันนี้ผมเพิ่งไปทำขัดเคลือบเงาสีมาใหม่ครับ เงาวิงวิง เป็นดิสเบรก4ล้อครับผม ล้อแม็กขอบ15ครับ ภาษี65ครับ ครับผมพาชมรอบๆคันกันก่อนครับ ตัว E ครับ Toyota Vios รอบๆคันไม่มีรอยบุบครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชน ชมข้างในครับ หน้าต่างไฟฟ้าครับผมระบบไฟฟ้า เกียร์ออโต้ครับ ภายในสะอาด ครับ ภายในสะอาดครับผม เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานครับ เดี๋ยวชมกระโปรงหลังครับ เดี๋ยวเอานี่เก็บก่อน ถอดไว้พอดีจะไปโอนเข้าชื่อมา นี่ผมข้างหลังปูนใหม่ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องฟังเสียงเครื่องด้วยเลยครับทีเดียวพร้อมกันเลย ตาติดง่ายครับผมเสียงนิ่มทีเดียวติด ใครสนใจก็โทรกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์เดิมครับ เบอร์ 0655517904 ครับ